คือลักษณะงานของบริษัทวอเนี่ยคือเขารับจ้างอย่างเดียว ถ้าเกิดเขาจะทำงานหรือจะมีรายได้เนี่ยเกิดจากมีคนมาจ้างเขาสรรพากรอะไรจะบอกเงี้ยนะเขามีอาชีพคือรับจ้างเท่านั้น โดยไม่มีการจำหน่ายเป็นการทั่วไปไม่ว่าจะใช้วัตถุดิบของบริษัทวอหรือผู้ว่าจ้างก็ตาม และไม่สามารถผลิตแม่พิมพ์ที่จับชิ้นงานตามแบบของลูกค้ารายหนึ่งไปจำหน่ายให้กับลูกค้ารายหนึ่งได้ เป็นความลับทางการค้าของลูกค้ารายนั้นๆจึงเป็นการมุ่งผลสำเร็จของงานที่ทำถือเป็นการรับจ้างทำของ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ดังนั้นเมื่อบริษัท A จ่ายเงินให้บริษัทวบริษัทวมีอาชีพคือรับจ้างอย่างเดียวเขาไม่ได้มีการขายสินค้าอะไรเลย ดังนั้น เมื่อเขามีอาชีพรับจ้าง ไม่ว่าคุณจะไปจ่ายเงินค่าจ้างให้เขาผลิต หรือไม่ว่าคุณจะจ่ายแล้วคุณเอาวัตถุดิบของคุณเนี่ยไปให้บริษัทวทำการผลิตสรรพากรไม่ดูเลย เพราะเมื่ออาชีพคุณเป็นรับจ้าง เมื่อผู้จ่ายเงินจ่ายเงิน ผู้จ่ายเงินก็ต้องหักภาษีนะที่จ่ายด้วยนะครับ